น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ ในชั่วโมงที่ 2 กับวิชาภาษาไทย ซึ่งในวันนี้นะคะ เรื่องที่คุณครูจะนำมาใช้ในการสอนพวกเรานะคะ นั่นก็คือเรื่องคำที่มีตัวการันนั่นเองค่ะ เรื่องคำที่มีตัวการันนะคะ ถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะต้องใช้หลักความจำเยอะมากๆเลย เพราะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีหลักการจำอะไรให้นักเรียนได้จดจำ นอกจากจะต้องอาศัยการสังเกตบ่อยๆ เห็นบ่อยๆ อ่านบ่อยๆ รวมถึงการเขียนบ่อยๆ จึงจะทำให้นักเรียนสามารถจดจำคำที่มีตัวการันเหล่านั้นได้ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าคำที่มีเครื่องหมายการันเนี่ยเป็นคำที่มีเครื่องหมายใดกำกับอยู่ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือเครื่องหมายทัณฑฆาตนั่นเองค่ะคำนี้อ่านว่าทัณฑฆาตนะคะ แต่ถ้ามีตัวอักษรนะคะเข้าไปอยู่ในคำนั้น เราจะเรียกคำทั้งหมดนั้นว่าตัวการัน นักเรียนคงอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าคำที่มีตัวการันนะคะ จะมีหลักเกณฑ์และก็วิธีการอ่านอย่างไรกันบ้าง นั้นถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราเข้าสู่บทเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูโบ วันนี้ขอเสนอเรื่องคำที่มีตัวการัน ตัวการันคือคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่บนพยัญชนะ เพื่อแสดงให้รู้ว่าไม่ต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น เรามาดูวิธีการอ่านคำที่มีตัวการันกันค่ะ ข้อ 1 เราจะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ อย่างเช่นคำแรกนะคะ เราอ่านได้ว่า สัตว์ เพราะว่าอะไรคะ มีไม้ทัณฑฆาตอยู่บนวอแหวนนั่นเอง ซึ่งทำให้วอแหวนเป็นตัวการันค่ะ ต่อไปคำที่สองเราอ่านได้ว่า ฟิล์ม เพราะไม้ทัณฑฆาตอยู่บนตัวลอลิงนั่นเอง ข้อ 2 ไม่ออกเสียงทั้งพยัญชนะและสระที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ เช่น คำว่าพัน ตัวการันคือทอทงและสระอุไม่ออกเสียง 2. คำว่าฤทธิ์ มีทอทงและสระอิเป็นตัวการันค่ะ เราก็ไม่ออกเสียงเหมือนกัน สุดท้ายข้อ 3 ไม่ออกเสียงทั้งพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตและถ้ามีพยัญชนะที่ไม่ใช่ตัวสะกดอยู่ข้างหน้า ก็ไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นด้วยค่ะ อย่างเช่นคำว่าจันทร์เราไม่ออกเสียงทั้งทอทหารและรอเรือค่ะ เวทมนต์ก็ไม่ออกเสียงทั้งตอเต่าและรอเรือเช่นกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่มีตัวการันหนึ่งตัวกันค่ะ อย่างเช่นคำว่า เสา สิทธิ์ โจทย์ รถยนต์ และพระสงฆ์ นอกจากนี้ยังมีคำอีกมากมายเลยนะคะ ที่มีตัวการันเพียงแค่หนึ่งตัว ต่อมาคำที่มีตัวการันสองตัว ก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ ครูขอยกตัวอย่าง5คำนะคะ อย่างเช่นคำว่า ราช พัก เวทมนต์ นิรันดร์ พระอินทร์ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคำที่มีตัวการัน3ตัวอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือคำว่า พระลักษณ์ ตัวการันมีถึง3ตัวเลย นั่นก็คือตัวสบฤษี มอม้า แล้วก็นอเนนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องคำที่มีตัวการัน ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมทำใบงานส่งครูด้วยนะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนหลังจากที่เรานะคะได้ทบทวนความรู้กันไปในเรื่องของหลักการอ่านคำที่มีตัวการัน เพื่อเป็นการทดสอบความรู้และก็ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ เราไปทำแบบฝึกพร้อมๆกันเลยนะคะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ลงในประโยคให้มีใจความที่สมบูรณ์ พร้อมกับให้นักเรียนนะคะ เขียนโจทย์นะคะ ลงในสมุดและก็ขีดเส้นใต้คำที่นักเรียนตอบลงไปนะคะ ให้ถูกต้อง ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราไปดูตัวอย่าง และก็ทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนหลังจากนักเรียนได้ดูตัวอย่างนะคะ แล้วก็ได้ทำแบบฝึกกันไปแล้ว คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหลักการนะคะ แล้วก็การอ่านคำที่มีตัวการันเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ สำหรับนักเรียนคนใดนะคะที่ทำงานเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถนะคะถ่ายรูปนะคะส่งมาให้คุณครูนะคะ ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ แต่ที่สำคัญเลยคือนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองกันด้วยนะคะ และก็ถ้าหากนักเรียนคนใดนะคะ มีปัญหาหรือมีข้อสงสัยนะคะ ในการเข้าเรียนหรือว่าทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนก็สามารถสอบถามคุณครูนะคะ ผ่านเข้ามาทางช่องไลน์กลุ่มของระดับชั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย